อุ้ยแซน
ทำไมเธอไม่อยากให้ฉันอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยเธอก็บอกฉันดีๆก็ได้นี่
ไอ้เกม แกมาผลักเมียพ่อทำไม ทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะ
อะนี่ชีต้าลูกสาวไฟเอง แกจะมาอยู่กับเราสักพักนึงน่ะ
ผัวใหม่ของแกเป็นไงบ้างวะ หลงแกหรือยังวะแซน
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หลอกง่ายมากๆเลยแม่
โอ้ยนี่ ถ้าเป็นจริงอย่างที่แกบอกนะ แม่ขอ50,000นะลูก
ผัวเด็กแกอะไม่ธรรมดาหรอกฉันดูออกมันเคยตามจีบเพื่อนฉันก่อนที่จะมาจีบแกเนี่ยฉันว่านะฉันเคยเห็นมันเดินกับผู้หญิงคนอื่นตอนที่คบกับแกด้วยนะ
นี่ถ้าไม่รู้จักแฟนฉันดีพออย่ามาว่าแบบนี้นะ ฉันไม่อยากคุยกับแก อีพวกขี้อิจฉา
อ้าว เกม จะไปไหน
ฉันว่าจะไปหาเพื่อนนะพ่อ นัดเพื่อนไว้ แล้วนี่พ่อพาใครมาด้วยอะ
เจอเกมก็ดีแล้ว เดี๋ยวพ่อจะแนะนำให้รู้จัก นี่แซน เมียใหม่พ่อ
ฮะ อะไรนะพ่อ เมียใหม่เหรอ
ค่ะ ฉันเป็นเมียใหม่พี่ต้น และฉันจะเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้กับพี่ต้น
ไม่อะ ฉันไม่อนุญาตให้เธออยู่ที่นี่ ฉันไม่ยอมให้เธอมาแทนที่แม่ของฉัน
แต่พ่ออนุญาต
แต่พ่อ
ไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้นนะ แล้วห้ามแกมายุ่งเรื่องของพ่อเด็ดขาด เข้าใจไหม แซนเราเข้าบ้านกันดีกว่านะ
ดีค่ะข้างนอกก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะ
ฮัลโหล ว่าไงเกม
ฮัลโหลพี่กวาง พ่อพาผู้หญิงใหม่เข้าบ้าน แล้วบอกว่าเป็นเมียใหม่อะ
แล้วแกจะให้พี่ทำยังไงล่ะเกม พี่พูดอะไรไปอ่ะ พ่อเขาก็ไม่ฟังพี่อยู่ดีอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านน่ะ ผมจะได้ให้พี่ช่วยจัดการผู้หญิงคนนั้น
อีกตั้งเดือนนึงเนี่ยกว่าพี่จะกลับ เกมนั่นแหละ ต้องคอยดูพฤติกรรมผู้หญิงคนนั้น ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยไปบอกพ่อ แต่ถ้าพ่อไม่ฟังอ่ะ ก็แล้วแต่พ่อละกัน ยังไงเราเป็นลูกอ่ะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเกม
โอเคครับพี่ งั้นผมไม่กวนพี่ละ เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเคจ้ะ
เฮ้ย
โอ๊ย ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณตั้งใจจะแกล้งผมเหรอ
เปล่านะคะ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
นี่คุณอย่าทำเป็นเสแสร้งแกล้งไร้เดียงสาไปหน่อยเลย ผมรู้นะ ว่าคุณไม่ได้รักพ่อผมอะ ที่คุณเข้าหาพ่อผม ก็เพราะว่าจะกอบโกยเงินจากพ่อผมใช่ไหมล่ะ
ก็จะใช่ และจะทำไมเหรอ พ่อเธอหลงฉันหัวปักหัวปั๊มพูดอะไรก็เชื่อ
ปากอย่างคุณเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงอะผมต่อยแล้วนะ
เอะอะไรกันน่ะ อุ้ย
โอ๊ย
แซน
ทำไมเธอไม่อยากให้ฉันอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยเธอก็บอกฉันดีๆก็ได้นี่
ไอ้เกม แกมาผลักเมียพ่อทำไม ทำไมแกเป็นคนแบบนี้วะ
ผมไม่ได้ทำนะพ่อ
ทำไมไม่ได้ทำ ฉันเห็นกับตานะเกม ถ้าแกไม่พอใจพ่อที่พ่อมีเมียใหม่เนี่ยแกก็คุยกับพ่อสิ ทำไมต้องมาลงที่แซนเขาด้วยอะฮะ ไปนะ แกไปไหนก็ไปนะไปเลย
พ่อ
ไอ้เกม ฉันบอกให้ไปเลย ไปสิ เป็นไรหรือเปล่า
เป็นไรค่ะแค่นี้ฉันทนได้
ไอ้เด็กบ้าเนี่ย พี่ต้นต้องขอโทษแทนลูกชายพี่ต้นด้วยนะ
ได้ค่ะ
นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวซันรีบไปหาแม่ก่อนนะคะ แม่น่าจะรอนานแล้ว
จ้ะ รีบไปรีบกลับนะ
ค่ะ
ว่าไงเกม
เกมขอไปอยู่กับพี่ได้ไหมอ่ะ เกมไม่อยากอยู่กับพ่อแล้วอ่ะ เกมพูดอะไรไปพ่อก็ไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังเกมเลยอ่ะ
ไม่ได้นะเกม ถ้าเกมมาอยู่กับพี่อะ แล้วใครจะคอยอยู่ดูพ่อล่ะ
ก็ให้เขาอยู่กับเมียใหม่เขาไปสิ ก็ให้เขารู้ไปว่าเวลาไม่มีเราอยู่ด้วยอ่ะมันจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะอีเมียใหม่ของพ่อก็สบายน่ะสิเกม เกมต้องคอยอยู่กับพ่อ คอยขัดขวางไม่ให้อีเมียใหม่ของพ่อ หลอกพ่อได้ง่าย
งั้นก็ได้ครับพี่ กันแค่นี้นะ
ๆอืม
ร้านเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยอะลูก
หนูว่าก็ต้องแพงในระดับหนึ่งเลยแหละแม่
สวัสดีค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่จะมารับออเดอร์นะคะ
ได้ค่ะ ผัวใหม่ของแกเป็นไงบ้างวะ หลงแกหรือยังวะแซน
โอ้ยแม่ยิ่งกว่าหลงหนูอีกนะพูดอะไรเนี่ยเชื่อหมดทุกอย่างเลยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หลอกง่ายมากๆเลยแม่
โอ้ยนี่ถ้าเป็นจริงอย่างที่แกบอกอะนะ นี่แม่ขอ50,000นะลูก แม่ คันไม้คันมือลูกอยากจะเข้าบ่อนนะแซน
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้แค่นี้เองแต่แม่อย่าเพิ่งขอบ่อยนะเดี๋ยวผัวใหม่หนูอ่ะมันจะสงสัยเอา
เอาหน้าแกนี่วันนี้นะแม่ว่าแม่โชคดีแน่ๆเลย เมื่อคืนนะฉันฝันดีมากๆเลยคันมือ
จริงเหรอแม่ เมื่อคืนหนูก็คันเหมือนกันถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูขอไปด้วยนะ
คันอะไรวะแก
แม่ก็
ได้สิลูกงั้นเรารีบกินเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า
เด็กๆสั่งเลยไหมคะ
เรียกเลยเรียกเลย
อ่ะน้อง
เร็วจ้ามาทางนี้
รีบกินจะรีบไป วันนี้มีดวงจะได้แน่ๆเลยอ่ะ
ฉันอยากจะ
เสร็จแล้วว่าจะพาไปเสริมสวยต่อดีไหมคะ
ดีมากเลยลูกรัก
พี่ต้นคะ เนี่ยแม่โทรมาบอกว่าน้องชายอ่ะ ถูกรถชน ต้องผ่าตัดด่วนอ่ะ
แล้ว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
คุณหมอบอกว่าต้องใช้ประมาณ100,000นะคะ
100,000เหรอ ไม่ต้องห่วงนะไอ้ค่าใช้จ่ายรักษาน้องชาย เดี๋ยวพี่ต้นจัดการเองนะไม่ต้องห่วงแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ต้นไปจ่ายที่โรงพยาบาลให้เลย
เออ
นะ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะพี่อะโอนเข้าบัญชีแซนดีกว่าเดี๋ยวแซนไปจัดการเอง พี่อะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแซนอะกลัวพี่เหนื่อยค่ะ
เอางั้นเหรอ ก็ได้ งั้นพรุ่งนี้เนี่ยแซนไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็โทรหาพี่ต้นแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ต้นจะโอนเงินให้นะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เออนี่แซน ถ้าไปเยี่ยมน้องเสร็จแล้วเนี่ยรีบกลับนะ พี่ต้นจะรอกินข้าว
แซนอะต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณแทนน้องชายของแซนด้วยพี่อะดีกับแซนมากๆเลยอะ
แล้วจะมาขอบคุณพี่ต้นทำไมแล้วนะ น้องชายแซนเนี่ยมันก็เหมือนคนในครอบครัวของพี่ต้นแหละยังไงพี่ต้นก็ยินดีช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
<laughs> นะ
งั้นแซนรีบไปหาน้องก่อนนะคะ
แต่งตัวสวยจะไปไหนอีกเหรอ
อ๋อ พอดีเมื่อวานเนี่ยน้องชายแซนเขาอะถูกรถชน ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เขากำลังจะไปเยี่ยมน้องชายเขา
แล้วนี่พ่อได้ให้เงินเขาไปไหม
ก็เดี๋ยวแซนไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็พ่อจะโอนเงินให้เขาค่ารักษาพยาบาลนะ100,000 บาท
ฮะ100,000เลยเหรอพ่อ นี่พ่อ หลอกเขาหลอกกันนะ เมียใหม่พ่อไม่ได้มีน้องชาย มีแต่แม่
นี่ แกพูดอะไรของแกเกม
ก็พูดเรื่องจริงไงพ่อ เมื่อวานอ่ะ ผมเห็นมาเต็มสองตา และได้ยินมาเต็มสองหู ถ้าไม่เชื่อ พ่อฟังนี่แล้วกัน
ผัวใหม่ของแกเป็นไงบ้างวะ หลงแกหรือยังวะแซน
โอ้ยแม่ยิ่งกว่าหลงหนูอีกนะพูดอะไรเนี่ยเชื่อหมดทุกอย่างเลยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หลอกง่ายมากๆเลยแม่
โอ้ยนี่ถ้าเป็นจริงอย่างที่แกบอกอะนะ นี่แม่ขอ50,000นะลูก แม่ คันไม้คันมือลูกอยากจะเข้าบ่อนนะแซน
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้แค่นี้เองแต่แม่อย่าเพิ่งขอบ่อยนะเดี๋ยวผัวใหม่หนูอ่ะมันจะสงสัยเอา
เอาหน้าแกนี่วันนี้นะแม่ว่าแม่โชคดีแน่ๆเลย เมื่อคืนนะฉันฝันดีมากๆเลยคันมือ
จริงเหรอแม่ ไม่จริงนะพี่ พี่อย่าไปเชื่อลูกพี่นะ มันไม่ใช่เสียงแซนอะ
เธอกล้าหลอกฉันเหรอ ฮะแซน ที่อุตส่าห์รักเธอให้เงินเธออยากให้เธอสุขสบาย ยังกล้าหลอกฉันอีก เธอไปนะไปให้พ้นจากชีวิตฉัน ดีนะ ที่ฉันไม่โอนเงินให้เธอ
พี่ต้นฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ ฉันไม่รับคำขอโทษจากเธอ ไปให้พ้นจากหน้าฉัน ไปเดี๋ยวนี้เลย ไป เกม พ่อขอโทษนะ และพ่อขอบใจเกมมาก ที่ทำให้พ่อรู้ความจริง ต่อไปเนี่ย พ่อจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก แล้วก็จะไม่ไปหลงเชื่อผู้หญิงใจง่ายพวกนี้อีกต่อไป แต่ถ้าพ่อจะมีเมียใหม่เนี่ย พ่อจะให้แกแล้วก็พี่สาวแกนะช่วยดูว่าคนไหนที่จะเหมาะเป็นเมียใหม่ของพ่อจะดีไหม
เอ้า นี่พ่อยังจะมีเมียใหม่อีกเหรอ งั้นฉันจะเก็บของไปกับพี่กวางละ เชิญพ่ออยู่คนเดียวไปเลย ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกม พ่อล้อเล่น <laughs> เฮ้ยพ่อเข็ดแล้วจริงๆเกมนะพ่อสัญญา นะ
ครับพ่อ
ฮัลโหลว่าน นี่แฟนฉันคนเนี้ยนะเขาแบบน่ารักมากเลยอะแกเอาใจฉันทุกอย่างพอตกกลางคืนนะเขาก็นวดให้ฉันฉันชอบมากเลยอะแก ฉันว่าคนเนี้ยต้องใช่แน่ๆเลยแกเขาเป็นเนื้อคู่ฉันแน่ๆเลยอะ
เออหลงหัวปักหัวปั๊มระวังเถอะแกผัวเด็กแกอะไม่ธรรมดาหรอกฉันดูออก
นี่ แกมาว่าแฟนฉันทำไมรู้จักเขาหรือไงฉันว่าแกอย่ามาอคติกับแฟนฉันดีกว่านะ
แหม ก็ฉันเคยบอกแกแล้วไหมล่ะผัวเด็กแกเนี่ยมันเคยตามจีบเพื่อนฉันก่อนที่จะมาจีบแกเนี่ยฉันว่านะฉันเคยเห็นมันเดินกับผู้หญิงคนอื่นตอนที่คบกับแกด้วยนะ
นี่อีบ้า ถ้าไม่รู้จักแฟนฉันดีพออย่ามาว่าแบบนี้นะ แค่นี้แหละฉันไม่อยากคุยกับแกอีพวกขี้อิจฉา อีบ้าเอ้ยอิจฉาเลยดูออกผัวไม่มีนะสิโถเอ้ยทำไมเป็นอิจฉาคนมีผัว
อืมหงุดหงิดอะไรแต่เช้าจ้าที่รัก
ก็ไม่ใช่อะไรหรอกอีเพื่อนนะสิโทรมาปากหมาก็เลยแบบหงุดหงิดนิดหน่อย
เอาหน้าอย่าไปใส่ใจมันเลยเนาะ เดี๋ยวหน้าหงิกจะไม่สวยนะ
อืม เฮ้ยแล้วนี่จะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่จะไปทำงานแล้วเออ เดี๋ยวคืนเนี้ยจะรีบกลับมาเลยแล้วก็จะซื้อของที่ฝ้ายชอบมาให้ด้วยเอาไหม
ดี
อืม งั้นเดี๋ยวเอาไปทำงานก่อนนะ
จ้ะ นี่
อืม
แล้วก็ รีบกลับมานะฝ้ายอย่าดูดิปวดขาไปหมดแล้วว่าอยากจะให้คนมือดีอย่างเงี้ยมานวดให้
ได้เลยได้เลยได้เลยป้าเดี๋ยวคืนนี้กลับมาได้จัดหนักจัดเต็มให้เลยโอเคไหม ขอไปทำงานก่อนนะ
โอเค
อืม
รีบกลับนะที่รั
ได้เลย
ก น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหมนั่งรถมาเนี่ย
เหนื่อยสิแม่ถามได้นั่งมาตั้งไกลเนี่ย
แม่ไม่ได้เจอเราแค่แป๊บเดียวเนี่ย โตขึ้นต้องเยอะเลยนะ
แป๊บเดียวของแม่น่าจะเกิน2 ปีแล้วแหละแม่
เอาเหรอ โอ๊ยนี่แม่ทำงานจนลืมไปเลยนะเนี่ย ก็ส่งเสียให้เราเรียนเนี่ยแหละ แล้ว ที่บ้านพ่ออ่ะคนทางนั้นเขาเป็นไงบ้างล่ะ เออ แม่ลืมไปเลยอ่ะนี่ลงมาหาแม่มาทำอะไรเหรอ
สบายดีกินอิ่มนอนหลับกันดี หนูแค่ลงมาสอบโครงการพิเศษของโรงเรียนแค่อาทิตย์เดียวนั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่กวนแม่แล้ว
ก็ไม่ได้กวนอะไรแม่หรอก แต่ว่าน้าอาร์ตอ่ะเขาทำงานอยู่ที่บ้านเรายังไงลูกก็อย่ากวนเขานะ
แฟนใหม่แม่เหรอที่พ่อบอกว่าเป็นฟรีแลนซ์เกาะแม่กินอยู่นะ
นี่ นางนี่ พูดจาหน้าตบ แกยังไม่รู้จักน้าอาร์ตเขาดีพอแกจะไปว่าอะไรเขาได้ยังไง ถ้าเกิดแกได้คุยกับเขานะแกอาจจะชอบเขาก็ได้ น้าอาร์ตเขาออกจะเป็นคนดี แกต้องเข้ากับเขาได้ดีแน่ๆเลย มาวันแรกก็พูดจาไม่เข้าหูเลย อ้าวอาร์ตมาพอดีเลย นี่ชีต้าลูกสาวไฟเองแกจะมาอยู่กับเราสักพักนึงน่ะชีต้านี่นะอาร์ตสวัสดีสิลูก
สวัสดีจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะตามสบาย
ไฮชิต้า ว่าไง ได้เจอตัวจริงสักทีโตเป็นสาวแล้วสวยนะเนี่ย นะ
คุณน้าทำอะไรอ่ะ
เออ
อะไรกันอะ
อาร์ตจะไม่ได้ทำอะไรเลยอาร์ตแค่อยากจะทักทายน้องเขา
นี่ชีต้าน้าอาร์ตเขาจบมาจากเมืองนอกแกจะอะไรนักหนา ไป เอาของไม่เก็บ เร็วๆ
อ่านหนังสือเครียดๆเติมพลังหน่อยนะชีต้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยวิชานี้น้าเคยเรียนนี่แต่น้าเก่งนะวิชาเนี้ยเดี๋ยวน้าติวให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูอ่านเข้าใจอยู่
เออ ชีต้าแต่ว่า น้าเก่งมากเลยนะวิชาเนี้ยชีต้าจะได้ทะลุปูโป่งไปเลยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยังอ่านเข้าใจอยู่
อาร์ตทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ขอโทษขอโทษขอโทษนะชีต้าน้าขอโทษนะหมูเลอะไปหมดเลยอะเสื้อก็เลอะอะ
นี่โอ๊ย
อะ
ทำอะไรเนี่ยไปเรียกตั้งนานแล้วว่า
เอา ไม่ได้ทำอะไรก็แค่จะติวให้น้องอะ
เรานี่ทำไมเปียกหมดเลยเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้อาร์ตเอาขนมกับน้ำมาให้น้องเขาอะแล้วอาร์ตก็ซุ่มซ่ามทำหกเองอะ น้าขอโทษนะชิต้า
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ชีต้า แล้วทำไมไม่รู้จักรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเห็นไหมว่าเปียกหมดแล้วอะ
น้าขอโทษนะ
เด็กสมัยนี้ เอาใจยากจริงๆอาจจะไปสนใจเลยนะ
จ้าฝ้าย อืม อาร์ตก็แค่อยากสนิทกับลูกฝ้ายไว้อะ เจอกันแค่วีคเดียวเองอะอยากจะลองเป็นพ่อคนสักครั้งหนึ่ง
อาร์ตเนี่ยเป็นคนดีแบบเนี้ยแล้วถ้าฝ้ายไม่รักอาร์ตเนี่ยฝ้ายจะไปรักใครล่ะ นี่ที่รัก เดี๋ยววันนี้ฝ้ายคงต้องกลับดึกหน่อยนะเพราะไหนจะต้องไปประชุมแล้วก็จะต้องไปพบลูกค้าต้องหลายที่อ่ะ เออแต่ว่ายังไงฝ้ายฝากอาร์ตเนี่ยหาอะไรให้ชิต้ากินหน่อยนะ
ได้เลยจ้ะ ฝ้ายลูกฝ้ายก็เหมือนลูกอาร์ตนั่นแหละ เดี๋ยวอาร์ตจะดูแลอย่างดีเลย
ก็เพราะว่าอาร์ตน่ารักแบบนี้ยังไงล่ะฝ้ายถึงทั้งรักทั้งหลงอาร์ต ถ้างั้นฝ้ายไปทำงานก่อนนะ
ยังขอหอมหัวก่อน <laughs> มามามา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย คนรีบรีบอยู่เนี่ยลืมได้ยังไงเนาะ โอ้ย อยู่ตรงไหนนะ
น้าทำอะไรอ่ะ
ชีต้าน้าไม่ได้ทำอะไร
น้าจะทำอะไร
นะ ชีต้า
น้าจะทำร้ายหนูใช่ไหมน้าจะข่มขืนหนูใช่ไหม
ไม่นะน้าไม่ทำอย่างนั้นหรอกลูก
แล้วน้าจะเข้ามาในห้องหนูทำไม
ก็แม่หนูให้น้ามาดูแลไงชีต้า
ถ้ามาดูแลก็มาปลุกดีๆก็ได้
เอกสารสำคัญด้วยสิเอาไปไว้ไหนเนี่ย โอ๊ยตรงนี้ก็ไม่มี เอาไปวางทิ้งไว้ไหนนะ หรือจะอยู่บนห้อง
นอนนะชีต้านอนนะชีต้านอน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 นะ
น้าจะมาข่มขืนหนูใช่ไหม
น้าไม่ได้ทำน้าจะไปทำอย่างนั้นทำไม
แล้วน้าจะเข้ามาในห้องหนูทำไม
ก็ดูแลไงก็เผื่อ
แอบเข้ามาด้วย
น้าไม่ได้แอบหนูไม่ล็อกประตูไงนะมาดูว่ามันเรียบร้อยอะไรดีหรือเปล่าไงชีต้า
น้าก็ต้องมาแบบที่คนเขารู้สิ
ชีต้าหรือชีต้าจะโวยวายทำไมเนี่ย ชีต้า
น้าจะเข้ามาข่มขืนหนูใช่ไหม
น้าไม่ได้ทำ
แล้วน้าจะเข้ามาในห้องหนูทำไมล่ะ
ก็ ดูแลเฉยๆ
นี่น้าจะข่มขืนหนูใช่ไหม
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นอะ
แม่แฟนแม่จะข่มขืนหนูอ่ะ
ไม่ใช่นะฝ้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฝ้ายคืออาร์ตเข้ามาเนี่ยเพื่อจะปลุกชีต้าไปกินข้าวแล้วอาร์ตก็เขย่าชีต้าตั้งหลายรอบอะแล้วชีต้าก็ไม่ตื่นนะก็ต้องเขย่าแรงขึ้นเขย่าแรงขึ้นอะชีต้าคงตกใจมั้ง
ชีต้าแกเห็นไหมว่าน้าอาร์ตเขาหวังดีกับแกแค่ไหนทำไมแกต้องแต่งเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะ
แม่ก็เห็นแบบนี้นึกว่าปลุกเหรอมันจะข่มขืนหนูแม่ยังจะโง่ไปเชื่อคำพูดคนแบบนี้อีกเหรอ
ชีต้า
โอ๊ย
ถ้าแกไม่ชอบนะอาร์ตนะแกก็อย่ามาสร้างเรื่องใส่ร้ายเขาแบบนี้เข้าใจไหม
ถ้าแม่ไม่เชื่อคำพูดของลูกในไส้แม่ก็ควรจะเชื่อความจริง หนูอะสงสัยมันมานานแล้วหนูเลยตั้งกล้องแอบถ่ายไว้นี่ไง นี่ไงหลักฐานแม่เอาไปดูดิ
ไอ้อาร์ต ไอ้เลว
เดี๋ยวไปใจเย็นๆก่อน ทำไงได้ไอ้เด็กนี่มันยั่วอาร์ตเองอะแล้วอาร์ตก็เป็นผู้ชายธรรมดาแล้วอาร์ตจะไป ทนไหวได้ไงอะแต่ฝ้าย ยังไงอาร์ตก็ขอโทษนะเราเริ่มกันใหม่นะ อัน ลบไป นะ
ไอ้ช่วย ไอ้เลว มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่อย่างนั้นกูจะเรียกตำรวจมาลากคอมึงออกไป
เอออีแก มึงนึกว่ากูจะจมปักอยู่กับมึงคนเดียวหรือไง กูคบกับมึงอ่ะก็แค่อยากจะสูบเงินเท่านั้นเองเว้ย อย่างกูอ่ะ หาดีกว่ามึงได้อีกหลายร้อยเท่าเว้ย
นี่มึงกล้าว่าแม่กูเหรอ ออกไปจากบ้านแม่กูเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะโดนอีกที
มึงจำไว้ ฝากมึงไว้ก่อน โอ้ โอ้ โอ้
ชีต้า แม่ขอโทษนะลูกนะ
ยังดีที่แม่ยังเชื่อหลักฐานไม่หลงแฟนจนหน้ามืดตามัว หนูจะกลับไปอยู่กับพ่อและไม่กลับมาหาแม่อีก ขอให้แม่โชคดีและไม่หลงแฟนใหม่จนหน้ามืดตามัวแบบนี้อีก
ชีต้า แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษ แม่ผิดไปแล้วจริงๆลูก